วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์เนาะก็ สวัสดีทักทายทุกท่านครับ ในเช้าวันจันทร์เนาะวันนี้ก็ เข้าป่าตามเคยครับ วันนี้ก็อยู่ในสวนในนาเนาะในสวนในนา ก็อยู่ในสวนในนั่นแหละ ก็ แวะเข้ามาทักทายกันได้เนาะแวะเข้ามาทักทายกันได้ให้กำลังใจกันได้เนาะในยามเช้า ในยามเช้าในยามเช้าของเช้าวันจันทร์เนาะก็ แวะเข้ามาทักทายกันได้แวะเข้ามาทักทายกันได้ เหมือนเช่นเคยวันนี้เหมือนเช่นเคยเนาะเหมือนเช่นเคยก็ ไลฟ์สดตามปกติเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์มา2 วันเนาะ เพราะว่าเดินทางเพิ่งเดินทางมาถึงเนาะเดินทางเข้ามา เดินทางไกลมาถึงก็แวะเข้ามาให้กำลังใจกันได้เยอะเนาะแวะเข้ามาใจกันได้เยอะ กำลังที่สำคัญที่สุดเนาะแวะเข้ามาได้เยอะ เข้ามาทักทายกันได้ทักทายกันได้ ในยามเช้า วันนี้ก็ ปกติ ไหลไปเลย ก่อนเดินทางเขาทำงานเนาะวันนี้ก็เดินทางไกลมาทำงานที่ อีกจังหวัดหนึ่งเนาะวันนี้อีกจังหวัดหนึ่ง มาทำงานนะเขา มาต่อเติมบ้านให้เขา ก็จะประมาณ10 กว่าวันเนาะจะได้ถึงจะเดินทางกลับ ที่ทำงานที่เก่าที่เดิมประมาณที่20มาละ มาหลายวันวันนี้มาหลายวันก็แวะเข้ามาทักทายกันได้แวะเข้ามาทักทายกันได้ ให้กำลังใจกันได้เนาะให้กำลังใจกันได้ในยามเช้า แวะเข้ามาได้แวะเข้ามาได้ ยามเช้ายามเช้า ก็ทักทายทุกท่านอากาศดีอากาศหนาวอากาศยังเย็นอากาศยังหนาวอยู่ก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ ส่งกำลังใจเข้ามาได้เรื่อยๆส่งกำลังใจเข้ามาได้เรื่อยๆ เช้าวันจันทร์เนาะเช้าวันจันทร์ก็เข้ามาทักทายกันได้วันนี้ ไลฟ์ไม่เยอะหรอก ไลฟ์ไม่เยอะไลฟ์ไม่เยอะเดี๋ยวก็จะไปทำงานแล้วต้องเร่งงานในวันแรกด้วย ก็ส่งกำลังใจเข้ามาได้เนาะส่งกำลังใจเข้ามาได้เรื่อยๆเนาะได้เรื่อยๆ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเนาะกำลังใจนะ ส่งเข้ามาได้ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ